สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อย่างที่เห็นหน้านะ ตอนนี้คือหน้าสดมาก วันนี้เราจะทำ Makeup tutorials นะคะ ไม่อยากจะพูดว่า Makeup tutorials ทีเดียว เพราะว่าเราก็ไม่ได้แต่งหน้าเก่งขนาดนั้น ก็คือวันนี้เราจะมาMakeup to school ให้ทุกคนดู อ่ะ ไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเริ่มยังไง อันนี้หยกทากันแดดและทาบำรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ มีสิวด้วยแก เสียงก็จะแหบนิดนึง อันแรกนะคะหยกใช้เป็น cushion Clio นะคะ เริ่มเลย น่าจะเป็นเบอร์ 2.5 ทุกคน คือเบอร์ 2.5 ก็ขาวมากแล้วนะ นี่ปกติจะลงแบบนี้ คือไม่ได้จะลงทั่วหน้านะ ลงเฉพาะจุดสำคัญ จุดที่มันหมองคล้ำ ก็เกือบทั้งหน้าแล้ว หน้าหมองมาก มันจะขาวกว่าผิวหยกนิดนึง แต่ว่าระหว่างวันมัน พอมัน drop อะ มันก็เลยดูไม่ดูพอดีผิว ก็เลยรู้สึกว่าชอบอันนี้มากกว่า Laneige Laneige มันพอดีผิวมาก ตอน Laneige หยกใช้เบอร์ 21N สีชมพู แปะรูปให้ดู มันเป็นตัวดังที่ทุกคนน่าจะรู้จักแหละ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วต่อมาโครงสร้างผิวเราก็ยังไม่เวอร์ใช่ปะมันยังไม่ตึบ เราก็จะยังไงต่อ ทาคอนซีลเลอร์ค่ะ คอนซีลเลอร์ที่หยกใช้จะเป็นตัวไหนเป็นไม่ได้ เป็นตัวที่เราใช้มานานตั้งแต่ม.1 ก็คือตัวนี้ โอ้โห น่าอายมาก คือสีเสือแบรนด์เบอร์หลุดแล้ว Maybelline ค่ะ หนองจอก ไม่ใช่ นิวยอร์ก ตลก เฮ้ย นี่วันนี้ทาเยอะมากเลย เนี่ย เราเห็นรอยสิวตรงไหนก็แต้มเลย เต็มโลด คือไม่รู้ทุกคนเป็นแบบเราไหมนะ สิวว่าชอบขึ้นตรงหน้าผากกับตรงคาง ก็คือมันจะสลับกัน ช่วงไหนเป็นตรงคางก็เป็นตรงคาง แต่ว่าช่วงไหนแบบตรงคางหาย แล้วรอยกำลังจะดีใช่ปะ หน้าผากก็จะขึ้น ก็งงมากเลย งงมากแม่ เดี๋ยวขอดูกระจกนิดนึง กระจกก็ชัดมากเลยแม่ เห็นปะมันจะตึบๆเลย คือจะทาด้านบนตาด้วยนะ เพราะว่า ผิวของเรามันไม่สม่ำเสมอกันนะทุกคน ทาเข้าจมูกด้วย ไปดูเป็นเทคนิคพี่สาวจีนมาค่ะ เขาบอกให้เก็บเข้าจมูกด้วย แล้วแบบตอนไล่ดั้งจมูกมันจะโด่ง ไม่รู้จริงไหม นี่ โอ้ย ดูดีเลย นั่นแหละ มือก่อนมาทา blush on นะคะ เราใช้ตัวนี้มานานแล้วเหมือนกันก็คือศศิมันดีมากทุกคนมันเบอร์ 01 สี First Crush First เราจะแต้มไปตรงหน้าแก้ม แต้มแบบไปเยอะๆอย่างนี้เลย แล้วทำให้มันเป็นกลมๆกลมๆอ่ะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคพี่สาวญี่ปุ่นอะ ทั้งหน้านี่กว่าจะรังสรรค์ได้คือมีเทคนิคหลายพี่ พี่ยี่พี่เกาพี่จีน พยายามอย่าถูนะทุกคน พยายามแบบ tap ๆเพราะว่าถ้าถูว่าเดี๋ยว cushion ที่เราทาไปตอนแรกมันจะหลุด โอเคนะ ตอนแรกอะที่เราทาให้มันแดงๆนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงแป้ง โอเคปะ มันก็จะแบบงงๆนิดนึงว่าแบบ เฮ้ย มีเส้นบางๆอยู่ว่าเป็นงิ้วหรือว่าแต่งหน้าไปเรียน คือการที่เราปัดแก้มแบบนี้เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเรา มัน work กับเรามาก เพราะว่าอะไรปะ มันทำให้หน้ามันดูเบล เพราะว่าเราอะเป็นคนที่แบบว่า คิ้วชัดอะแล้วหน้าดูโหด คืออยากไปย้อมคิ้วนะ แต่ว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับพี่ แล้วก็ เหลือๆคอนซีลเลอร์แต้มตรงจมูก ที่เราต้องทิ้งคอนซีลเลอร์ไว้เพราะให้มันเซ็ตตัวทุกคน แล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราทิ้งไว้ก่อนอะมัน ทำให้ มันปกปิดได้ดีกว่ามั้ง มันตึกยัง คิดว่าได้แล้วทุกคน แป้งเราใช้เป็นแป้งพรทุกคน ถูกมาก เมื่อก่อนเคยใช้แบบว่าของแพงแล้วรู้สึกว่าหน้ามันอุดตัน แต่ใช้อันนี้แล้ว work มาก มันแบบว่าคุมมันนะเนาะ เมื่อก่อนใช้เป็นพรสีชมพูก่อน แต่ว่า รู้สึกว่า มันทำให้ผิวแบบว่าอมชมพูก็จริง แต่ว่า ไม่คุมมันเท่าอันนี้ เลยชอบมาใช้อันนี้แหละ เสร็จแแล้ว จากนั้นเราจะลงเป็นสิ่งนี้ เขาเรียกว่า เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่นึกว่าหาย เมื่อก่อนน่ะเราใช้ contour เป็นตัวนี้ทุกคนก็คือ Eclipse ซึ่งแบบว่ามันธรรมชาติมากจนไม่เห็นอะไรเลย เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น ตัวนี้ Peripera Palette ตัวนี้ นี่เราก็จะทาตรงนี้ contour หน้าค่ะ นี่ เหลาหน้า คือสีอันเนี้ยมันจะเข้มกว่า แล้วมันรู้สึกว่า เออ มันไม่ต้องทาหลายรอบ อันเมื่อกี้มันต้องรู้สึกว่าเฮ้ยสีธรรมชาติไปนิดนึงเนาะ ค่ะ ให้เราแบบว่ามีกรอบอะไรหน่อย เฮ้ยจริงๆวันนี้แต่งหน้าเร็วเหมือนกันนะ เฮ้ยหลังจากนั้นหน้าเราก็จะดูมีมิติแล้วทุกคน อ่ะ จบ ไปหนึ่ง หลังจากนั้นทำไงคะ ไล่ดั้งค่ะ ปกติเราจะใช้แปรงแต่ว่าหลังๆรู้สึกว่าการที่เราใช้นิ้วมันละเอียดกว่ามันสวยกว่าก็เลย ใช้นิ้วไปเลยจ้ะ มัน contour ได้ เอ้ยมัน control แล้วเราก็จะทำจมูกแบบว่า feel แบบว่าให้มันดั้งมันโด่งขึ้นมาทำยังไงคะ เงี้ย เห็นปะ เข้าใจเรื่องยัง แป๊บนึงดูในไอ้นี่ก่อนมันต่างไหม ถ้าใจเราคิดว่าต่างมันก็ต่างทุกคน ทุกคนว่าต่างไหม before after แปะรูป ต่างอยู่นะ หลังจาก contour จมูก เสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ทาตาค่ะ แรกเราจะลง Peripera ก่อนเป็นสีนี้ สีสองสีนี้ โอเค เอาผสมกันเลย ทาเป็นแบบว่าฟุ้งๆฟุ้งๆ คนอื่นเขาต้องใช้แปรงนะ นี่ไม่ นิ้วไปเลย เร็ว มันก็จะเป็นสีอ่อนๆอ่อนๆ คือสีมันไม่ค่อย มันบิวได้นะทุกคน แต่ว่าสีมันอ่อนมาก เนี่ยทาตาล่างด้วยนะ ให้มันฟุ้งๆก่อน พอเสร็จปุ๊บ ยังไม่จบ เราก็จะมาใช้ที่ ว้าย อุ้ยฝามันหลุด ทุก ใช้ได้กี่โมงวะไม่เป็นไรใช้อย่างนี้เลย เราจะใช้เป็นสีอ่อนสุดสีชมพูเนี้ย มาทาด้านบนให้มันแล้วก็เบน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 เหมือนเดิม เห็นปะ มันก็จะตาชมพูขึ้น ทาตาล่างด้วย ยังไม่จบ สองสีสุดท้ายแล้วทุกคน ที่เหลือเอามาทาแก้มนะ คือจริงๆแก้มอะตอนแรกอะมันไม่เข้มหรอก เราเพิ่มไปนู่นนี่นั่นอะเดี๋ยวมันก็จะเข้มเอง นี่เห็นปะเท่ากันแล้วหน้า ต่อมาเราจะใช้สองสีล่าง ใช้นิ้วชี้ เอ้ย นิ้วไหน นิ้วเนี้ย เป็นสีแดงๆเข้มๆทาตรงปลาย แล้วรู้สึกว่าหน้าเราแบบว่า ขาดสีแดงบ่ได้ ทาแค่แบบตรงปลายๆนะทุกคน สีแบบว่าเหมือนพี่สาวจีนมาก เห็นปะแค่นี้ตาเราก็จะดูมีตรงมิติ มิติเวลา ไม่ใช่ แล้วก็จะใช้กากเพชรสองสีนี้เลย ทาด้านบน ด้านบนแบบบนสุดเลย อย่าให้มันไปยุ่งกับสีตา ทาแบบว่าบนไปเลย เกือบถึงคิ้วอะ แล้วก็ทาตาล่างต่อ เสร็จแล้ว บางวันที่เราขยันแล้วอยากให้ตามันดูแบบวุ้งวิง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  เราก็จะทาตัวนี้ด้วย ก็คือ Twenty Wendy แต่ว่ากากเพชรมันจะจึ้งมากทุกคน มันเป็นตัวที่มาเบลใช้ อ่ะ เราจะมาทาไหมวันนี้ ไม่ทาแล้วกัน เป็นแบบว่าเมคอัพใสๆ เกือบจบแล้วทุกคน สุดท้ายเราจะใช้ palette นี้ palette ที่พิมถาใช้ เราก็เลยซื้อตามทุกคน ก็คือใช้สี แล้วเราจะจับยังไง ใช้สีนี้ เห็นกล้องด้วย สีที่มันเป็นแบบว่า feel แบบว่าไฮไลท์อะ เอามาไฮไลท์หัวตา ไฮไลท์ดั้งด้วย อุ้ย ไปโดน เนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้ ไฮไลท์แก้มนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปทำผมแล้วมาดู finish look กันเลย ทาลิปก่อน ทาลิป เดี๋ยวเขาไปหยิบลิปก่อน สี โอ้โห 405 ทุกคน เป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดหรอก อันนี้คือทาเยอะได้เลย เนื้อเนี่ยบางมาก ปกติมันจะมีตัวประจำของเราก็คือ Peripera แล้วก็ Romance อีกอันนึงสี Bear Grape 25 มั้ง สวยมากทุกคน แต่อันนี้มันก็ได้อยู่แต่มันจะชมพูแจ๋นแหลนไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปทำผมก่อนแล้วเดี๋ยวมา ทุกคนเรารู้แล้วว่าเราลืมทำอะไร รู้สึกว่าหน้ามันแปลกกรีดอายไลเนอร์ซึ่งมันเป็นคอนเทนต์หลักที่เราต้องทำ เราจะกรีดแบบว่าปกติเลยทุกคน และกรีดในกล้องมันน่ากลัวมากเลยแม่ ขอไปกรีดตรงกระจก ไหนบ้างคนไปกรีดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ เราก็จะกรีดยาวนิดนึงนะเพราะว่าตามันเล็กก่อนไปอ่ะเราจะมาทาอันนี้ 3CE
โอเค ทุกคนแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยก็จะถักผมเปียเดี่ยวเลยค่ะทุกคน เป็นเปียธรรมดาเนาะแล้วก็มัด หลังจากมัดทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าเปียมันดูแบบว่ามันดูฟีบ เพราะฉะนั้นเราจะดึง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 ให้มันแบบว่า ดูผมหนา feel แบบว่าใช้เคราตินมาค่ะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ผูกโบ เพิ่มความแบลคิโยมิเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หยกด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า